Audio Jungle. Audio Jungle.
A great teacher takes a hand, opens a mind and touches a heart. ครูที่ดีไม่เพียงแต่ให้ความรู้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างความรักในการเรียนรู้ เรียนคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวเรวดี โอบเอื้อ ครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดู่สหราษฎร์พัฒนาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ค่ะ ขอนำเสนอเอกสารหลักฐานประกอบการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Awards ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ตลอดระยะเวลา 14 ปี แห่งการรับราชการ ดิฉันมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการสอน โดยมีความประพฤติครองตน ครองคน และครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในสายอาชีพและสังคม นอกจากนี้ ดิฉันยังมีผลงานการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน สถานศึกษา และท้องถิ่น ส่งเสริมสมรรถนะผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ในส่วนผลงานนวัตกรรมที่ขอนำเสนอในครั้งนี้ คือ รูปแบบการจัดการเรียนรู้สำหรับโรงเรียนส่งเสริมวิสาหกิจ ที่มุ่งผลลัพธ์ในการสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการในโลกอนาคต บ้านดู่ Enterprise Model T ซึ่งเน้นการสร้างสมรรถนะผู้ประกอบการในโลกอนาคต เพื่อเตรียมผู้เรียนให้พร้อมรับมือกับความท้าทายที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านทักษะการคิด การปรับตัว และการทำงานร่วมกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่สร้างความสำเร็จทางการศึกษา แต่ยังส่งผลต่อชุมชนด้วยการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน B Building Competency การกำหนดสมรรถนะเพิ่มเติม เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และการจัดการตนเองของผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ และทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้ประกอบการในโลกอนาคต A Assessment การประเมินสมรรถนะของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อการส่งเสริมที่มีประสิทธิภาพ และเพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพสูงสุด โดยการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง N Nurturing Environments การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการของผู้เรียน โดยการจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรที่เอื้อต่อการเรียนรู้และการพัฒนาเพื่อเติมเต็มศักยภาพของผู้เรียน D Developing Teachers การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนรู้ ครูที่มีความรู้และทักษะที่เหมาะสม จะสามารถส่งเสริมการพัฒนาการของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น ครูเป็นโค้ชชิ่งที่ดี O Optimal Use of Resources การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โดยการบริหารการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า ประหยัด และสร้างสรรค์ เพื่อเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ที่ดีของผู้เรียน O Ongoing Evaluation การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การบูรณาการเทคโนโลยีในกระบวนการเรียนรู้ของโรงเรียนส่งเสริมวิสาหกิจ ช่วยพัฒนาสมรรถนะผู้ประกอบการในโลกอนาคต โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลที่ชัดเจน ตลอดจนถึงการพัฒนาผู้เรียนและครูอย่างมีประสิทธิภาพ
การทำงานสหกรณ์ร้านค้า แบ่งเวลาไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้าง แบ่งความรู้ให้กับคนในครอบครัวค่ะ ให้นำไปต่อยอดเป็นอาชีพต่อๆไปค่ะ
ค่ะสำหรับนักเรียนที่มีรายได้ระหว่างเรียนนั้น เราได้นำเอาฐานการเรียนรู้ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง 9 ฐานก้าวสู่ความยั่งยืน ซึ่งในแต่ละฐานการเรียนรู้นั้น นักเรียนสามารถนำผลผลิตที่ได้จากฐานการเรียนรู้ไปขายไม่ว่าจะในช่องทางของออนไลน์ onsite ซึ่งโรงเรียนบ้านดู่สหราชพัฒนาคารของเรานั้น ได้ทำสถานที่ที่ให้นักเรียนสามารถนำสินค้าหรือในชมรมที่เขาได้เรียนงานอาชีพมาทำไม่ว่าจะเป็นบ้านดู่มาร์ทซึ่งเราได้จำลองเป็นแบบเซเว่นน้อยนะคะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก หน่วยงานเอกชนไม่ว่าจะเป็น CPO นะคะ CPF และตลอดจนถึง TCP ได้เข้าร่วมโครงการสานอนาคตการศึกษา Connect ED CPO โดยส่วนยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมและสานอนาคต Connect ED บริษัท CPO จำกัดมหาชน โดยได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปีพุทธศักราช 2566 จนเกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลผู้ประสานงานโครงการ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวเองได้สู่ความยั่งยืน ที่มีผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาโรงเรียนได้เป็นอย่างดี จนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมวิสาหกิจ School Enterprise ได้รับเกียรติบัตรผู้ประสานงานโครงการเกษตรอินทรีย์เพื่ออาหารกลางวัน โดยบริษัทเดอะเบลในเครือกลุ่มธุรกิจ TCP ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นในการดำเนินโครงการระดับประเทศ ได้รับรางวัลชนะเลิศผลการประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับภาคเหนือ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 การเรียนรู้ที่แท้จริง คือการลงมือทำและเรียนรู้จากประสบการณ์ การเรียนรู้เชิงรุกนั้นไม่ได้สอนให้รู้เพียงแค่คำตอบ แต่สอนให้คิดค้นหาคำตอบใหม่ๆ อย่างเสมอ ขอขอบพระคุณในบุญเมตตา จากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน สวัสดีค่ะ